พบกับ baibua ใบเตยแฟมิลี่ค่ะ วันนี้ มาดูสาวน้อยของเรา คึก ดีดอีกแล้วนะคะแม่แม่ สาวน้อยอารมณ์ดีของเราวันนี้กินหญ้านานาชนิดเลยค่ะ โอ้โห โอ้โห ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยเร็ว ขอเสียงหน่อย เมื่อเช้าได้ทานแตงโมหวานๆจากยายๆนะคะ คึกเลยค่ะ baibua เล่นคนเดียว กินหญ้าไปลูก หญ้าดอกขาวนั่นเป็นยานะ baibua เหมือนที่หนูเคยกินอยู่บ้านเราอะลูก พาแม่แม่มาชม เจ้าอ้วนของเรา จะตกมันอีกแล้ว คึกกินแตงโมเยอะคึกเลยนะคะ แถวนี้เป็นแตงโมดินทรายนะคะแม่แม่โอ้ยนะคะยายๆก็ป้อนลูกสาว เป็น แตงปลายเถาแล้วนะคะไม่มียาแล้วนะลูกเนาะอ้วนก็ชอบใหญ่เลยมันหวานนะคะแม่แม่ อันนี้คือ อาการ อาการหลัง อาการข้างเคียง <laughs> หลัง บริโภคแตงโมเป็นจำนวนมากใช่ไหมคะ คึกเลยค่ะแม่แม่มาดูเด็กน้อย อารมณ์ดีค่ะ นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนเลย นั่งลงสวยๆเลย นั่งลงสวยๆนั่งลงสวยๆ นั่งลงสวยๆนั่งลงสวยๆ นั่งลงสวยๆนั่งลงโพสท่าสวยๆ ไปเร็ว Baibua บัว ทำอะไรคะ ว่า Action นั่งลง action แล้ว one two three action นั่งลง action สวยๆ นั่งลงสวยๆอ่ะนั่งลงสวยๆทางนี้ค่ะ อ่ะทางนี้แล้ว อ่ะนั่งลงสวยๆนั่งลงสวยๆแล้วนั่งลงแล้ว อ่ะนั่งลงอ่าแม่จ๋าให้รางวัลค่ะ โอเคค่ะ เอาอีกไหม เอาอีกไหมลูก ฮะ ของอร่อยเลยเนี่ย แตงไปแถวแถวของอร่อยของหนูจ๋าเลยค่ะแม่แม่ มาแล้วมาแล้ว ขอให้แม่แม่โชคดีกันนะคะขวักโชคขวักลาภให้แม่แม่ก่อนวันนี้วันดีวันงามมาแล้วมา อ่ะขวักสวยๆขวักโชคขวักลาภให้แม่แม่ก่อนละขวักสวยๆควัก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  ควัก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 อ่ะอีกวันมาแกนพี่ควัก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 ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ thank you ขาควายด้วย ขาควายสวยๆด้วยค่ะ โอเค อ่าแม่ให้รางวัลค่ะคุณแม่ มันหมานทุกท่านเด้อ